ซ้ำไว้อยู่เลย โอเคเลยเนาะ เอามาข้ามมือ ช่วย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  เอาไปเอา
มื้อนี้มา เฮ็ด ไอ้ต้มไข่ใส่ถุง โอ้พอดีพอดี
อืม
พอดีพอดี ให้เที่ยวอยู่กลางป่ากลางดงให้เที่ยวมีถุงก็เอาก็ใส่อันนี้เนาะ
จักเมื่อแล้วมันสุก
อืม สูงโพดว่ะ
เอาเรื่องนี้ละเอามาไฟคือแถว
พอดีแล้วนะ ต้มไข่ใส่ถุงเด้อ
คือได้ข้าวเย็นนะก็ดีเลย
เที่ยวไปกลางปงกลางป่าเนาะ เที่ยวบ่มีมงมีหม้อมีหยังก็ เอาแต่น้ำใส่ถุงไปเนาะ โอ้ไฟลามมาหรอป๋า
เป็นหยัง
ว่า
มันมีน้ำอยู่
ลามขึ้นเทิงหมดเลย
น้ำมันใช้มันมีน้ำอยู่
นะ
ดีมันถือไข่
อ่า
แม่มันถือถุง
กูดละ
เป็นหยัง
ต้มกาแฟก็จักว่าสิคักเนาะ คักกะเดียว
คักเบิดนะ ต้มมาม่า
อ่า
ดูว่ามันได้เด้มันสิสุกดูว่า
มาดูนะครับว่าใกล้จะสุกหรือยัง
เออมันพดแล้วบ่
สุมไฟใส่เลย อย่าให้มันลามถุงเด้อ เอาให้เปลวมันขึ้นในช่วงไอ้อันนี้ ช่วงที่มีน้ำ ถ้ามันเกินที่บ่มีน้ำแล้วมันเปื่อย มันจะขาด แล้วช่วงที่มีน้ำเนี่ยไม่ขาด ร้อนแล้วร้อนแล้ว ต้มน้ำใส่ถุง ถุงก็บ่ขาดนะครับ ถุงไม่มีขาดไม่มีทะลุ อันนี้พากันต้มไข่ไว้อยู่ ต้มไข่ ถ้าน้ำขึ้นเยอะเท่าไรก็ถ้าสุมไฟใส่แรงๆ ถุงก็บ่ขาดครับ เอามาเบิ่งใกล้ๆเลยครับเด้อ ไฟลุก น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ น้ำสิพดขึ้น ไฟลุกขนาดนี้มันก็ยังบ่ไหม้ถุงนะครับ วิธีนี้เฮาก็อันนั้นครับ เวลาบ่มีหม้อหรือว่าบ่ อันนี้สุมไฟขึ้นไปแล้วครับ ถ้ามีน้ำมันก็เข้า ถุงก็บ่ขาดนะครับ จุไฟเข้าแฮงๆ ถุงก็ยังบ่ขาด อันนี้มาทดลองต้มน้ำร้อนต้มไข่ ลองเบิ่งครับ เบิ่งนะครับ น้ำพดขึ้นโบ๊ะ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 เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเผาเข้าไปนะครับ เอาให้น้ำมันร้อน จุดเข้าไปเลยครับ เอาละครับ นี่ผมก็จะเอาออกมาแล้วครับ สุกไม่สุกก็มาดูกันนะครับ
เป็นอะไรเนาะ
มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งนะครับ ต้มไข่ใส่ถุง ต้มไข่ใส่ถุง สิสุกหรือบ่สุก น้อ อ๋อ ผมว่าได้การเลยครับ สุกอยู่ ย่างหมด
นี่ล่ะ
อ๋อ อันนี้ต้มประมาณ 10 นาที ปลาเรากำลังแกะอีกหน่วย หน่วยที่สอง ปลาเรากำลังแกะ
อันนี้สุดยอดเลย อันนี้สุดยอดเลย
โอ้ ตัวนี้ โอ้ ยางมะตูมคือกันนะครับ
มันต้องใช้เวลานานๆ จักหน่อย พอต้มใส่ถุงเนาะ
อันนี้น้ำยังบ่ฮ้อนแฮงเนาะ